โหแม่ ที่นี่ไงลูกบ้านคู่หมั้นของหนูที่คุณปู่เขาคุยกันไว้ สวยไหมจ๊ะ
สวยมากเลยค่ะแม่
แม่คะ ไหนบอกว่าพาน้องมาดูตัวไงคะ แล้วทำไมต้องพาหนูมาด้วย
แม่เขาหวังดีนะพี่แนน เผื่อบ้านเศรษฐีมีคนสวนพี่จะได้แต่งงานด้วยสักคน
จริงจ้ะแม่เบื่อยายภาระนี่เต็มทน
ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
แกทำอะไร เห็นไหมรองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่นะครับ
น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อรองเท้าให้ฉันใหม่
ใช่ ต่อไปลูกสาวของฉันก็เป็นเจ้านายของแก เพราะเขาเป็นคู่หมั้นของเจ้าของบ้านหลังนี้
พวกคุณคือหลานสาวของปู่เสือเหรอครับ
ใช่
ผมชื่อเฟิร์สนะครับ เป็นคู่หมั้นของลูกสาวคุณเอง
จะเป็นไปได้ยังไง เขาเป็นเศรษฐีมีบ้านหลังใหญ่จะเป็นแกได้ยังไง
ใช่แม่ หนูไม่แต่งงานกับคนสวนนะ
นั่นมันเมื่อหลายปีก่อนครับ ตอนนี้บ้านผมล้มละลายแล้วครับ ส่วนบ้านหลังนี้ พ่อผมก็ขายให้เจ้าของใหม่ แต่เจ้าของใหม่เมตตา ก็เลยให้ผมทำสวนอยู่ที่นี่ครับ แล้วคู่หมั้นผมคนไหนครับ คนนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวสุดที่รักของฉันแต่งงานกับคนสวนอย่างแกเด็ดขาด
ไม่ได้นะครับ ถ้าแม่ทำแบบนั้น มันจะเสียคำพูดของปู่เสือนะครับ
เอายายภาระนี่ไปเป็นลูกสาวของฉันเหมือนกัน บุตรลูกเรากลับกันเถอะอยู่ที่นี่นานเหม็นกลิ่นดินกลิ่นหญ้า
ผมขอโทษนะครับ ถ้าคุณรังเกียจ ไม่ต้องแต่งงานกับผมก็ได้นะครับ
แต่งค่ะ ฉันไม่รังเกียจคุณหรอกค่ะ เราสองคนมีมือมีเท้า ช่วยกันทำมาหากิน อีกไม่นานต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจสิคะ ฉันอยู่บ้าน ก็เป็นแค่คนรับใช้ ไม่ต่างอะไรจากคุณหรอกค่ะ ได้ออกมาใช้ชีวิตอิสระ ก็ดีมากแล้วค่ะ
งั้นเราไปจดทะเบียนสมรสกันเลยไหมครับ
ค่ะ
ไปครับ
ไม่น่าเชื่อ ว่าฉันจะมีสามีแล้ว
ผมเองก็เหมือนกันครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คุณภรรยา
ฝากเนื้อฝากตัวอะไรเล่า
เจ้านายครับ ผมเตรียมห้องให้เรียบร้อยแล้วครับ
คุณคะ เขาเป็นใครเหรอคะ ทำไมถึงเรียกคุณว่า
เขาเป็นเจ้าของห้องที่เราเช่าอ่ะ
แต่เขาเรียกคุณว่าเจ้านายนะคะ
ก็เราจ่ายเงินให้เขา เขาก็เลยต้องเรียกเราเจ้านายไง คุณกลับไปรอที่ห้องก่อนนะ
เจ้านายครับ เรื่องงานแต่งงานผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่เรื่องอาหาร
ดีมากครับ เดี๋ยวเรื่องอาหารภรรยาผมจะจัดการเองครับ
นี่คือรายชื่อร้านอาหารครับ
ขอบคุณนะครับ กลับไปทำงานได้ครับ
คุณ ทำไมต้องพามาร้านอาหารหรูขนาดนี้ด้วย ไปแค่ร้านธรรมดาก็พอ
ไม่ได้หรอกครับ สำหรับภรรยาผมต้องพิเศษที่สุด
แต่ว่าคุณเป็นแค่คนสวนนะ จะมีเงินจ่ายเหรอ
ผมมีส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ เต็มที่เลย
จริงเหรอคะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
แม่ เอ๊ะ ใช่พี่สาวจนๆ กับสามีที่เป็นคนสวยหรือเปล่านะ แต่งตัวแบบนี้แทบจำไม่ได้เลย
จริงด้วยลูก ไม่รู้ไปเช่าชุดที่ไหนมา
ดูยังไงก็ราคาหลักร้อย คนจนๆ ต่อให้เอาชุดคนรวยมาใส่ยังไง ก็ดูจนอยู่ดี ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีปัญญาจ่ายค่าอาหารหรือเปล่า
ถ้าบุตรกับแม่อยากร่วมโต๊ะด้วยก็ได้นะคะ วันนี้สามีหนูเขาเลี้ยงเองค่ะ
พวกเราไม่ลดตัวลงมากินข้าวกับคนชั้นต่ำหรอกนะ แต่ดูไปก็น่าสงสารนะ งั้นเดี๋ยววันนี้น้องสาวคนนี้จะเลี้ยงเอง
ดีเลยลูก น่าสงสารจริงๆ น้องๆ คิดตังค์ด้วยจ้ะ
ค่าอาหารทั้งหมดสามแสนบาทครับ
ค่าอาหารอะไร ทำไมแพงขนาดนี้
ไม่แพงหรอกครับสำหรับแขกในงานแต่งงานของคุณเฟิร์ส ทายาทเศรษฐีร้อยล้าน แค่นี้ถือว่าธรรมดามาก
ทายาทเศรษฐี นายบอกว่าล้มละลายแล้วไง
ขอบคุณนะครับ คุณเลขาจร
ลูกเขยจ๊ะ แม่จะเปลี่ยนตัวเจ้าสาว ตอนนี้ทันไหมจ๊ะ
ขอโทษนะครับแม่ยาย นอกจากคุณแนนแล้ว ผมจะไม่แต่งงานกับใครครับ
ฉันด้อยกว่าพี่แนนตรงไหน ทั้งสวยและรวยกว่า
ขึ้นชื่อว่าเปลือก ต่อให้สวยแค่ไหน ก็ต้องปอกอยู่ดี ความสวยก็เหมือนกัน ต้องสวยจากภายใน สู่ภายนอก ผมไม่ชอบผู้หญิงที่มีจิตใจต่ำแบบคุณ ผมก็เลยต้องแกล้งเป็นคนสวยไงครับ
ได้ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่จ่ายค่าข้าวเหรอครับ
ฉันเกลียดที่สุด ก็คือคนโกหก
ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ เรื่องฐานะ ผมโกหกคุณจริงๆครับ แต่เรื่องที่ผมชอบคุณ ผมพูดความจริงนะครับ เขาว่ากันว่าความร่ำรวย มักจะพาเราไปเจอคนที่ถูกใจมากที่สุด แต่ความยากจนจะทำให้เราได้เจอคนที่เรารักมากที่สุด ผมมั่นใจแล้วนะครับ ว่าผมเจอคนนั้นแล้ว คุณแอนครับ แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ